สวัสดีครับ วันนี้ หยุดไปหนึ่งอาทิตย์ ก็มีหลักฐานและมีข้อมูล เอ่อเข้ามาใหม่ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่น่าสนใจนะครับ เอาเลยนะครับ แรกเริ่มก็เอ่อวันนี้จะให้ดูราหูของวัดศรีษะทอง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นยุคต้นเลยนะฮะ ยุคต้นนะฮะ นี่ครับ เป็นยุคต้นเลยนะฮะ เป็นยุคแรกเลยของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ วันนี้เอามาให้ดูนะฮะ ได้ได้ได้เห็นเลยนะครับว่าศิลปะงานแกะของวัดศรีษะทองเนี่ยเขามีความสวยคลาสสิกอลังการมากนะครับนะฮะ ดูจากการยุบตัวหดตัวของเนื้อกะลาก็ได้นะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ แห้งสนิท เห็นไหมฮะ เนี่ยการหดตัวเรียกว่าจะเหมือนกับเปลือกไม้ปีกไม้แห้งตายซากแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยนะฮะ เหมือนกันนะฮะ นี่กะลา นี่เป็นกะลาตาเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้พลิกให้ดูด้านหลัง อ่า นี่ฮะ มีรอยจงรอยจานพร้อมเลยนะครับ ชมความเก่าได้เลยนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผม อันนี้ไม่ต้องวางกล้องแล้วมั้งเนี่ย ส่องให้ดูอย่างนี้ก็ขยายให้ดูอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับ นะฮะ หาดูยากนะฮะ เก่าต้องเก่าอย่างนี้เลยครับ ยุคต้นเป็นยุคที่ว่า เอ่อ เป็นการจินตนาการของช่างแกะนะฮะ ก็จะแกะตาม เอ่อ ที่เขาได้ เอ่อ คิดขึ้นมาว่าควรที่จะแกะเป็นแบบไหนแบบไหน ยังไม่มี เอ่อ การจำกัดว่าจะต้องเป็น เอ่อ แบบจะต้องเป็นทรงเสมาคว่ำ อันนั้นยังนะ นี่เป็นยุคต้น บางทีก็เป็นสามเหลี่ยม บางทีก็เป็นหยดน้ำ บางทีก็เป็นกลมๆ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญพระอาทิตย์เรือทรงกลม อ่า ก็มีนะครับ แต่อันเนี้ย เอ่อ ผมเข้าใจว่าเป็นช่างของ เอ่อ ช่างใหญ่เลยของวัดศรีษะทอง ลุงศรีใหญ่นะฮะ ดูศิลปะนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาส่องดู ลองส่องดูว่าเก่าจริงไหมครับ ถึงยุคจริงไหม เห็นไหมครับ ฮะ เห็นไหมฮะ เหมือนเปลือกไม้เลยฮะเปลือกไม้ที่แบบโอ้โหผุ จากอายุอายุ ดูรอยจงรอยจานฮะจานนี่จานเก่าเลยนะครับเรื่องลายมือเดี๋ยวผมบอกอีกทีนะครับว่าเป็นลายมือของ เอ่อ ท่านใดจานอันนี้เรามาชมความเก่าความแห้งสนิทของกะลานะฮะ อ่านี่เห็นชัดๆเลยนะฮะชัดเจนเลยนะครับ อ่ะเรามาชมที่ใบหน้าของราหูนะฮะดูความวิจิตรอลังการนะครับ ศิลปะยุคต้นนะฮะไม่มีบุตรเบี้ยวเยเกนะครับ นี่นะฮะสมเป็นหนึ่งเดียวนะของวัดศรีษะทอง นะครับ ราหูต้องยกให้ วัดศรีษะทองเลยนะฮะดูนะฮะช่างเก่า โอเค ชมไปเรื่อยๆนะครับ ยุคต้นก็จะมี จานลายมือของหลวงพ่อน้อยอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ยุคต้นนี้ก็จะมีประมาณนะเท่าที่ผมเห็นก็จะมีอยู่ประมาณสามลายมือนะครับหลวงพ่อกิ่งนะครับหลวงพ่อน้อยเออหลวงพ่อน้อยหลวงพ่อกิ่งแล้วก็จานลายมือของหมอสมนะฮะพระอาจารย์สมนะครับส่วนหลวงพ่อปิ่นนะจะอยู่ในช่วงยุค ท้ายๆนะฮะ ที่จะจานเยอะหรือยุคกลางๆไปแล้วนะฮะ เพราะว่าพรรษาท่านน้อยสุด นะครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องลายมือนะ เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เดี๋ยวเทียบให้ดูลายมือ เอ่อนี่อ่ะ นี่นะครับอันนี้ผมก็เลย ลองทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ว่ารูปเนี้ยเป็นรูปต้นฉบับจริง original นะครับ ว้าวแดดส่อง นะฮะเนี่ย เพราะจะมีชื่อร้าน ชื่อร้านแล้วก็สุกัญญาแล้วก็ นครชัยศรีด้านหลังก็จะเป็นจานดินสอเป็นลายมือใครไม่ได้นะครับนอกจากหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ นะฮะนี่เป็นลายมือของท่านเลยนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีใครได้พบเห็นนะฮะเพราะว่ามันหายากนะครับหลักฐานต่างๆเหล่านี้ นะฮะและบางที่บาง กลุ่มบางอะไรเขาก็ไม่เล่นตามหลักฐานกันนะฮะคือเขาไม่มีหรือยังไงก็ไม่ได้นะฮะก็เลยเป็นการสันนิษฐานไป ออกซ้ายมั่งออกขวามั่งกันแล้วแต่การสันนิษฐานนั้นมันเป็นอะไรที่แบบคือไม่แน่นอนการเออไม่แน่นอนการสันนิษฐานการวิเคราะห์ แต่อย่างนี้ มันชัดเจนครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะว่าเป็นจานลายมือของใครเออ เดี๋ยวก่อนนะแดดมันส่อง <laughs> อันนี้ทำคลิปแดดส่องพอดีเลย โอเค นี่ฮะเท่าที่ที่ที่ผมดูนะผมก็จะดูตัวมะมะเนี่ยนะ มัน มะมะตัวนี้แหละ ที่ผมดูนะครับ นี่นะฮะ จะออกเหมือน คือมันจะเป็นเหมือนก้นแมงดาผมเคยทำคลิปไปแล้วนะเนี่ยเนี่ย มันจะเหมือนก้นแมงดาที่ก้นเนี้ยไม่กลมไม่โค้งเหมือนตัวอยู่นะจะเหมือนก้นแมงดาเขาจะวกกลับมานี่ นะฮะ เดี๋ยวเราก็ลองมาดู นะครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นลายมือของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับอันนี้เอางี้ดีกว่าเทียบตัวนี้ให้ดูก็ได้ อาจจะไม่เห็นชัดนะเดี๋ยวผมเอาเอ่ออีกหนึ่งรูปถ่ายมาให้ดูสักครู่ เพราะเรื่องลายมือเนี่ยเราก็ดูโดยสังเขป นี่ครับ เหมือนกันนะฮะ มีชื่อลงชื่อร้านอยู่ อ่า ชัดแล้ว นะครับ ดูตัวลึนะฮะ นี่ก็จะมาเอาให้ดู พอเห็นนะครับ เห็นไหมฮะตัวลึ เรือ ลึแล้วก็สระอาตัวลือนะครับ นี่ มะอุ นะฮะณสิบสอง ตรงนี้ก็จะเป็นโมยี่สิบเอ็ดนะครับนี่นะฮะณสิบสองโมยี่สิบเอ็ด นะครับ ชัดเจนเลยนะฮะอันนี้เป็นยุคต้นลายมือของหลวงพ่อน้อยนะครับ นะฮะ ดูคร่าวๆนะครับวันนี้กี่นาทีละแปดนาทีแต่ละคลิปผมจะทำประมาณสิบนาทีสิบกว่านาทีนะฮะ ให้ดูให้ศึกษากันไปนะฮะเล่นกันตามหลักฐานว่ากันตามหลักฐานที่มีนะฮะไม่ต้องเอ่อไปสันนิษฐาน เอาแบบหลักฐานกันเลยดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังผ้าแดงเป็นผ้ายันแดง ของเอ่อ หลวงพ่อน้อยนะฮะเป็นสีแดงนะ มันมีสีขาวกับสีแดงนะฮะเป็นสิงยันคู่ สิงคู่นะฮะ เป็นสิงคู่ตะปบเหยื่อ ความหมายคือมั่งมีสีสุข อุดมสมบูรณ์ นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ลือ <laughs> เดี๋ยวก่อน ไปไหนอ่ะ อ่ะนี่ ชัดๆเลยเทียบทั้งรูปถ่ายทั้งหลักฐาน มือวางให้สนิทเห็นไหมครับ นี่เนี้ย เห็นนะฮะชัดเจนนะครับ เนี่ย ชัดเจนนะฮะทั้งรูปถ่ายทั้งหลักฐาน เป็นลายมือของท่านเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ผ้าสกรีนนะไม่ใช่นะครับอันนี้ผ้ายันลายมือของหลวงพ่อน้อยเลยนะครับดูจากน้ำหมึกก็ได้นะฮะ ไม่ใช่สกรีนนะฮะน้ำหมึก หมึกนี่ก็จะเป็นหมึกอินเดียอิงนะฮะสมัยก่อนนะเป็นแท่งนะ ไม่ได้เป็นน้ำนะเป็นหมึกเป็นแท่งๆก็มาเป็นแท่งๆแล้วก็มาฝน มาฝนกับน้ำมันถึงจะเป็นน้ำหมึกออกมาแล้วก็ใช้ปากกา คอแรงนะฮะ จุ่มแล้วขึ้นมาเขียนเขียนได้ไม่กี่ทีหรอกครับไม่กี่บรรทัดก็ต้องจุ่ม แล้วมาเขียนต่อนะฮะ นี่เห็นไหม ดูนี่ก็รู้แล้วเนี่ย รอยต่อของเส้นการเขียนเนี่ยนะฮะไม่ใช่งานสกรีน นี่ ความเข้มความชัดของหมึกก็จะไม่เท่ากันนะฮะเนี่ยแต่จะมีความคมมาก นะฮะตรงนี้เข้มตรงนี้เข้มตรงนี้จาง ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะได้นะฮะสิบนาทีโอเคคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ ชมต่อไปเรื่อยๆนะฮะเพราะผมว่าไม่อยากให้ทำให้มันแบบนานๆ เดี๋ยวชมต่อไปเลยนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ มีวัวธนูด้วยนะฮะวันนี้โอเคครับขอบคุณมากครับ